ผู้ชายเกรดต่ำแล้วก็ชั้นไม่ถึงนะคะ มักจะทำ สาม ข้อนี้กับคุณลองเช็คดูนะคะว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่เนี่ยเกรดถึงหรือเปล่านะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าผู้ชายเกรดต่ำเนี่ยเขามักจะไม่ให้เกียรติคุณนะคะ คือเวลาที่คุณอยู่กับเขาเขาหรือว่าอยู่กับเพื่อนเขาด้วยเงี้ยเขาก็มักจะพูดถึงเรื่องของคุณที่แบบมันทำให้คุณเนี่ยจะต้องอายนะคะ หรืออาจจะแบบว่าว่าคุณต่อหน้าเพื่อนของเขาเลย คือไม่ให้เกียรติดูถูกมันทำให้คุณเนี่ยเสีย self นะคะ อย่างเงี้ยถือว่าใช้ไม่ได้ ข้อที่สองนะคะ ผู้ชายเกรดต่ำเนี่ยเขาจะไม่ดูแลคุณ แล้วก็มักจะเป็นฝ่ายเอาแต่ได้ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเห็นแก่ตัวนั่นแหละนะคะ ลองเช็คดูซิว่าคนที่คุณคบอยู่ด้วยเนี่ยมันมีการ give and take หรือเปล่า ความรักที่ดีจะต้อง balance ระหว่างการให้และได้รับ แต่ถ้าผู้ชายคนไหนที่เอาแต่ได้ไม่เคยที่จะให้อะไรดีๆกับคุณเลยนะคะ ก็ถือว่าชั้นไม่ถึงค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือผู้ชายที่ไม่จริงใจก็คือสามารถที่จะไปมีกิ๊กมีกั๊กได้ตลอดเวลาเช็คเรตติ้งได้ตลอดเวลาโดยที่ถึงแม้ว่าคุณจะรู้เขาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนคุณนะคะ คือเขาไม่ได้ให้เกียรติคุณเลยค่ะ สาม ข้อนี้นะคะ ไปเช็คดูซิว่าแฟนของคุณเนี่ยมีข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะคะ ถ้ามีแค่ข้อเดียวก็อาจจะพอแก้ได้ แต่ว่าถ้ามีครบทุกข้อเลยเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดใหม่อีกทีค่ะ